ไอ้เจ๊แม่งโคตรเกลียนเนี่ยโป
โอ้
เนี่ย ดอก ดอกดอกดอก ดอก
มันไก่เองครับพี่
ไอ้เจ๊โอ้ยตายเลยครับเดี๋ยว อีมา
อิ่มแล้วอ่ะ
16ตายศูนย์อะเนี่ย
เนี่ย17ตายศูนย์นะครับอิ่มอ่ะ
ไปลากปืนเขาไปเล่นละ
มาเลดมีหมัดใจอ่ะ ไล่แลกปืนเขาอ่ะ
ตายปะตายปะ ตายปะ
โอ้แน่นอน
เอาไปเล่นดีกว่าทีม
ไม่เอา
กระสุนมันนักเลย
มาเลดมันเป็นปืนที่กากมาก
จ่ายเหี้ย
ต้อง
สามดาวไหนสามดาวไหน
ต้องเจอ L11 เปิ้ล
สามดาวไหน
สามดาวหายอ่ะเจอยิงออกเลย
ยิงมันเกรียนไง
ไอ้เหี้ยน้อยเดียวไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยโปไล่ฮาเลยอ่ะโปอ่ะ มีดังตะแรงตะแรงอ่ะ25ตาย2ดีมันว่าโปมอง อ๋อเลือดกูเหลือ1,400ครับ สี่ตัวสุดท้ายหกตัวสุดท้าย โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ย แพ้สไนธรรมดาห้าตัวสุดท้าย เดี๋ยวพี่จัดการเอง